ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้เราจะไปฟังไปชมไปดูเพลงที่ได้รับความนิยมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ณ ปีนั้นมีวงดนตรีมีเพลงอะไรที่ดัง ในยุคปีนี้นะครับ เริ่มต้นที่แนวเพลงร็อกครับ เป็นวง Heavy Metal แล้วก็เพลงร็อกครับ วงหินเหล็กไฟโด่งดังมากนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นำโดยคุณโป่งนักร้องนำครับ แล้วก็มือกีตาร์อีกสองท่าน ที่นักเล่นกีตาร์ทุกคนชื่นชอบก็คือคุณป๊อปและก็คุณโต มีเพลงหลายเพลงมากครับที่ได้รับความนิยม โดยพวกเขาทำอัลบั้มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ช่วงพฤษภาธมิฬก็ดูข่าวไปด้วยทำไปด้วย แล้วก็ใช้ห้องอัดของคาราบาวในการทำบันทึกเสียงในอัลบั้มแรกของพวกเขาอัลบั้มนี้ เพลงที่เราได้ยินกันบ่อยๆครับ นางแมว
ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ
วงหินเหล็กไฟผู้ที่ตั้งชื่อวงให้ก็คือคุณทิวาบรรณาธิการนิตยสารสีสันนะครับ ตั้งชื่อวงหินเหล็กไฟให้ ก็ย่อมาจาก Stone Metal Fire ครับ แล้วก็เป็นตัวย่อ เอส เอ็ม เอฟ ครับ อีกเพลงครับที่ชาวล็อกชอบกันพลังรัก
พลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้
จากอัลบั้มนี้อัลบั้มแรกของพวกเขาเขาได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะครับ ของสีสันอวอร์ดครั้งที่หกครับ อีกเพลงครับที่สาย Heavy Metal ชอบกันเพลง Rocker ต่อด้วยเพลงบัลลาดที่หลายคนชอบมากเพื่อเธอ
อยากตายเมื่อนี้ไปไม่มีคำอธิบาย แต่อยากตอกย้ำให้เธอรู้ว่า
อีกเพลงหนึ่งครับที่หลายๆคนก็ชอบ เพลงยอม
เพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า
ชุดนี้ก็เป็นอีกอัลบั้มหนึ่งที่ขายได้มากกว่าหนึ่งล้านตลับนะครับ ต่อด้วยวงล็อกอีกวงหนึ่งครับ วงไฮล็อกครับ มีอัลบั้มที่สามของพวกเขา ชื่อชุดอัลบั้มว่าเจ็บกว่านี้มีอีกไหม ในอัลบั้มนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยโปรดิวเซอร์คนเดิมคุณจิรพันธ์ ไม่ได้ทำให้นะครับ แต่คราวนี้เป็นวง อาร์ เอส ทำให้ แล้วก็ให้ทางวงไฮล็อก ไม่ว่าจะเป็นคุณเป้สุรัตน์มาช่วยแต่งเพลง แล้วก็เป็น co-producer ด้วย สมาชิกยังเป็นคนเดิมทั้งชุดนะครับ ทั้งวง แต่ใน การแต่งตัวได้ลดสีสันความจัดจ้านลงให้เรียบง่ายขึ้น เพลงก็ยังคงเป็นแนวร็อกเฮฟวี่เมทัลเหมือนเดิมครับ เริ่มกันที่เพลงเจ็บกว่านี้มีอีกไหม
รู้ไว้นะไม่เท่าไร ฉันจะไม่หลงกลอีกต่อไป
อัลบั้มนี้คุณเสือธนพลก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้ แล้วก็แต่งเพลงให้หลายเพลงเลยครับ รวมถึงเพลงนี้ด้วยครับ ระวังตัว
ระวังตัว ระวังตัว เดี๋ยวจะเจอดี เดี๋ยวจะเจอดี
อีกเพลงที่คนนิยมกันก็คือเพลงเกินห้ามใจ
รู้ว่าทรมานก็ยังไม่รู้จะรักใคร สิ่งที่
รวมถึงเพลงอย่ากลับมา
ไปแล้วอย่ากลับมา ไปหา
ต่อกันที่คุณอำพลลำพูนครับ อัลบั้มเดี่ยวเริ่มต้นที่เพลงม้าเหล็ก
ฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นมาจะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่ก็ฝนทั้งนั้น
เพลงลองเชิงลองใจ
อย่ามัวลองเชิงลองใจกันอีกเลยก็รู้กันดีอยู่
ต่อด้วยเพลงไว้ใจ
จุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ คือโดนทำ
อัลบั้มม้าเหล็กนี้ก็จริงๆก็มีทั้งคุณกบคุณอ้วนคุณบอยไมโครมาช่วยด้วยนะครับนักดนตรีท่านอื่นๆคุณเพชรมาคุณวีระโชติวิเชียร คุณอภิชัยเย็นพูนสุข ด้านคุณหลังล็อกเคสตราทำอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สี่ออกมาครับ ชื่อชุดอัลบั้มว่ารักต่างมิติเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือเพลงหลอกใช้
ไปลึกๆภายใน เธอต้องการเพียงหลอกใช้
ด้านคุณอัศนีวสันต์ครับออกอัลบั้มที่หกของพวกเขาครับวางแผงในปีนี้นะครับมีเพลงทั้งหมดสิบเอ็ดเพลงครับชื่ออัลบั้มว่าลุงกินน้ำมีเพลงที่ได้รับความนิยมหลายเพลงเลยครับเริ่มต้นที่เพลงลุงกินน้ำครับชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้ม
ส่องรอยฝน เกิดเงาของโค้งนะดูดคันซ้อน
ถัดมาครับเพลงลงเอย
ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่าง ได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย
อัลบั้มชุดนี้มีการแจก pick ในตัวเทปในตัวอัลบั้มด้วยนะครับ pick นี่ก็คือที่ดีดกีตาร์นะครับใช้สำหรับเวลาเราเล่นกีตาร์แล้วก็มีเพลงรักเธอเสมอครับ
ฉันยังห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ
เพลงถัดมาครับลาก่อน
จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า
มีศิลปินลูกครึ่งไทยเยอรมันครับชื่อคุณโดมมาตินออกอัลบั้มชื่ออัลบั้มหนุ่มไฟแรงกับเพลงที่มีชื่อว่ามีใครอยู่บ้างไหมครับ
มีใครอยู่บ้างไหมครับ ถ้าหากว่ามีส่งเสียงหน่อย
อีกเพลงชื่อเพลงเอาใจไม่เป็น
ถ้าต้องการคนเอาใจ ก็บอกแล้วไงเอาใจไม่เป็น
แล้วก็ดาราอีกท่านครับผันตัวมาเป็น นักร้องครับคุณกระจรศักดิ์รัตนานิสัยครับชื่อเล่นชื่อจร เล่นภาพยนตร์มา สองสาม เรื่องนะครับเรื่องรักแรกอุ้มเรื่องพริกขี้หนูกับหมูแฮม แล้วก็มีเพลงขอโทษครับแล้วก็มีภาพยนตร์ชื่อกะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตายก่อนประกบกับคุณสุรศักดิ์วงศ์ไทยคุณเอ็มนะครับตอนนั้นแล้วก็คุณอังคณาทิมดีจากมาริลาบาซิเลียน มาในปีนี้ครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ได้มีอัลบั้มของตัวเองครับมีเพลงที่ ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือเพลงอย่าคิดมาก แล้วก็เพลงใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปเป็นอัลบั้มแรกและก็เป็นอัลบั้มเดียวของคุณขจรศักดิ์นะครับก่อนหน้านั้นก็แสดงมิวสิกวิดีโอให้กับคุณหนุ่ยอำพลลำพูนไปลองฟังกันดูครับ
ใครไม่เกี่ยวกับทอยป่า ไม่ใช่เรื่องของข้า คนเก่าที่เคยคบลึกซึ้งลึกซึ้ง
เพลงอย่าคิดมาก
ไม่เอาหน้าอย่าคิดมาก ไม่เอาหน้าอย่าคิดไปกันใหญ่
ด้านคุณแอมเสาวลักษณ์ครับมีอัลบั้มเดี่ยวก็มีเพลงที่ได้รับความนิยมหลายเพลงนะครับชื่ออัลบั้มว่าบันทึกดอกไม้เหล็กกับเพลงที่มีชื่อว่ากดดัน
นั่นแหละคือความกดดัน ที่ฉันต้องทนต้องเจอ
และอัลบั้มชุดนี้นะครับคุณแอมก็ได้รับรางวัลนักร้องหญิงยอดเยี่ยมจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยรวมถึงได้รางวัลจากสีสันอวอร์ดด้วยนะครับเป็นประเภทหญิงยอดเยี่ยม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเพลงต่อไปครับเพลงแค่เสียใจไม่พอ
อาจเป็นเหมือนวันแห่งความช้ำใจ
มาด้านเพลงเพื่อชีวิตกันบ้างครับคุณทอมดันดีเดิมชื่อว่าคุณพันธิวาภูมิประเทศนะครับปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นคุณธานัทธนวัชรนนท์เป็นนักร้องวงซูซูครับแต่ปีนี้ ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวครับอัลบั้มชื่ออย่างนี้ต้องตีเข่าครับเพลงที่ได้รับความนิยมออกมาในเดือนมิถุนายนสองห้าสามหกครับกับค่าย ดี เดย์ Entertainment อย่างนี้ต้องตีเข่า
อะไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเข่า
ต่ออีกเพลงครับนกเขาใจง่าย
ยามเย็นหยอกเยาโคราดก อะโหกะปกอะโหกะปก นกกระปูตูดแดงแห่งตา
วงคาราบาวมีอัลบั้มที่สิบสามของพวกเขาในชุดนี้เปลี่ยนมือโซโล่มือกีตาร์ จากคุณเล็กคาราบาวหรือคุณปรีชาชนะภัยมาเป็นคุณหมีขจรศักดิ์หุตวัฒนะเพลงที่ได้รับความนิยมคือเพลงยายสำอาง
ตาบอดแนมหลอดมาขอทานท่านเก
แล้วก็มีเพลงครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากเพลงแล้งคอย
ช่างเหมือนสายน้ำทอดยาวสุดตา
ด้านคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์มีอัลบั้มออกมาใหม่ครับ ชื่ออัลบั้มอยู่ตรงนี้ ออกจำหน่ายตอนเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เพลงที่ได้รับความนิยมก็คือเพลงอยู่ตรงนี้
วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรง
แล้วก็มีอีกวงหนึ่งครับ วงเพื่อชีวิต แนวเพลงเพื่อชีวิต ชื่อวงสันติภาพ เพลงที่ได้รับความนิยมของพวกเขาคือเพลง แรกรัก
เมื่อรัก แรกพบ ช่างหวานซึ้ง
อัลบั้มรักและคิดถึงของวงสันติภาพ ได้คุณออสวงอมตะนะครับ มาช่วยควบคุมการผลิตทั้งหมด ในวงก็จะมีนักร้องนำก็คือคุณเอสันติภาพ แล้วก็คุณไผ่สันติภาพ โดยสมาชิกในวงเป็นเพื่อนร่วมสถาบันเดียวกันนะครับ วิทยาเขตเพาะช่าง อีกเพลงที่ได้รับความนิยมก็คือเพลงหวังพ่อแม่
ส่งเข้าเรียนโรงเรียนแห่งนั้น
คุณมาช่าครับ พิมพ์วัฒนาพนิชมีอัลบั้มที่สองของเขา เพลงที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือเพลงความดันทุรังสูง
อยากจะทุ่มลงไปใครขัดใจก็ตามเหอะ
อาจบาดเจ็บได้เสมอ
เพลงนึงครับ เพลงรสชาติความเป็นคน
ที่ดีทุกอย่างต้องล้มลงบ้างสักวัน มันคือรสชาติความเป็นคน
เพลงช้าๆอีกเพลงที่ได้รับความนิยมมากเลยครับ ก็คือเพลงผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้
แล้วปีนี้ก็มีวงขึ้นมาอีกวงนึงครับ เป็นบอยแบนด์ จากค่าย อาร์ เอส ครับ มีสมาชิกด้วยกัน สาม ท่าน เป็นเพลงแนวพ็อป กับอัลบั้มที่ชื่อว่าไว้ลายไม่ใช่เล่น ชื่อวง Boy Scout ได้รับความนิยมหลายเพลงเลยครับ เริ่มกันที่เพลงแรกครับ ขอคืน
ขอ คืนเอาไปเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ไม่
จากเสียงคุณตะมาฟังเสียงคุณดิฟกันบ้างครับ ฉันยังอยู่
เพราะฉันยังอยู่ขอเธออย่ากลัวทุกอย่าง
ก็เพลงคิคุอาโนเนะ
กุ๊กกิ๊กไว้หวานซ้ำอย่างอาโนเนะ ดูแซดูแซโอ้ยอย่างนี้ไม่เอาอะ
ก็ต่อได้เพลงสนุกๆจังหวะเร็วๆครับ เล่นตัว
เอ้ยเล่นตัวอย่างนี้ หากเธอทำเป็นเล่นตัว
แล้วก็เพลงปอดปอด
เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย
ด้านคุณทัช ก็ได้ออกอัลบั้มที่สามครับ ชื่อชุดว่ามหัศจรรย์ออกมาช่วงหลังสงกรานต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีเพลงหลายเพลงที่ได้รับความนิยม ใจจำยอม
ฉันต้องจำใจ ด้วยใจจำยอม ยอม
มีอีกเพลงที่ได้รับความนิยมชื่อเพลงไม่มีที่ไป
เพราะฉันไม่มี ที่ไป
เหมือนเธอนั้นไป
หลังจากอัลบั้มนี้ก็ได้แสดงภาพยนตร์อีกครั้งครับ ไม่ต่างจากชุดที่แล้วเลยครับ ปีนี้ได้แสดงคู่กับคุณนิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดา ชื่อภาพยนตร์ว่าเกิดอีกทีต้องมีเธอของค่าย อาร์ เอส นะครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองของคุณทัช กลับมาที่อัลบั้มครับ อัลบั้มนี้มีเพลงสนุกๆ อีกเพลงนึงที่ได้รับความนิยมชื่อเพลงลื่น
ว่าจะรู้ว่าเธอลื่นอย่างกับปลาไหล รักแทบตายสุดท้ายหลุดมือ
ด้านคุณเจ เจตริน ก็มีอัลบั้มออกมาเช่นกันครับ ชื่ออัลบั้ม ร้อยแปดพันเก้า วางจำหน่ายเมื่อเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก มีเพลงสนุกหลายเพลง แล้วก็มีเพลงช้าๆซึ้งๆหลายเพลงครับ แนวเพลงก็ออกทางแรปและก็ป๊อปแดนซ์ เพลงแรกที่ได้รับความนิยมก็คือเพลงที่หนึ่งเลยครับ ชื่อเพลงยุ่งหน้า
ยุ่งน่ะไม่ต้องมายุ่งอะนะไอ้เพื่อนบ้าๆก็ชอบมาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเราช่วยมาว่าว่ามา
ต่อด้วยเพลงประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกัน
แล้วก็เพลงเต้นอีกเพลงครับ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
กับท่าเต้นที่ต้องลากแขนขึ้นมาจากลำตัวนะครับ แล้วก็ยื่นออกไปครับ มีเพลงช้าๆที่ฮิตอีกเพลงหนึ่งครับ ชื่อเพลงคาใจ
ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง
ด้านคุณติ๊กชิโร่ออกอัลบั้มมาชื่ออัลบั้มยินดีต้อนรับ เพลงที่ได้รับความนิยมคือเพลง ตายไม่ได้
ฉันตายไม่ได้ เพราะฉันรักเธอ
และเพลงวันของเธอ
มันเป็นวันของเธอเพ้อไปได้ไง
แล้วก็เพลงสนุกชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มา
ด้านเต๋าสมชายเข็มกัด เปิดตัวครั้งแรกกับคอนเสิร์ตของวงไฮแจ็ค โพกผ้าคาดหน้าผากโพกหัวนะครับ ประสบความสำเร็จมาก ชื่ออัลบั้มเต๋าหัวโจกครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าบอดี้การ์ด
อยากเป็นแค่เนี้ยอะเป็นแค่บอดี้การ์ดเหนื่อยเท่าไรยังทนได้
แล้วก็กับเพลงช้าๆที่มีชื่อว่า คนเก่ง
สะใจไหมคนเก่งเจอซะเองความช้ำความเสียใจ มีน้ำตา
คุณเต๋าเข้าวงการโดยการชักนำของคุณพจน์อานนท์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นบรรณาธิการ นิตยสารเธอกับฉัน หลังจากนั้นก็ได้เล่นจอแก้วละครโทรทัศน์นะครับ ชื่อนางฟ้าสีรุ้ง แล้วก็มาเล่นตัวประกอบแทนคุณมอสปฏิภาณ ซึ่งตอนนั้นต้องไปเรียนรอดอครับ ตัดผมครับ ก็เลยเป็นตัวประกอบแทนคุณมอส จากก่อนที่จะมาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดค่าย อาร์ เอส แล้วก็มีอัลบั้มของตัวเอง อัลบั้มแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ศิลปินชายอีกท่านหนึ่งครับ คุณตั้มสมประสงค์สิงหานวัฒน์ ออกอัลบั้มที่สามของเขาครับ หลังจากสองชุดแรกประสบความสำเร็จอย่างสูง อัลบั้มนี้มีชื่อว่าแด่คนแบกรัก มีเพลงที่ได้รับความนิยม ชื่อเพลง โง่เอง
ก็เรามันโง่เอง โง่เองไปยุ่งกับเขาเองผิดตรงที่
แล้วก็เพลงหัวใจว่างเปล่า
หัวใจ ว่างเปล่า ไม่มีเธอเหมือนเก่า ไม่มี
ด้านวงอินคาหลังจากประสบความสำเร็จในอัลบั้มแรกของเขานะครับคนล่าฝัน ในปีนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็มีอัลบั้มออกมา ชื่ออัลบั้มตามรอยตะวันแต่สมาชิกดั้งเดิมเหลือแค่สามท่านนะครับก็คือคุณดาคุณบอยและก็คุณเต้ย อีกสามท่านแยกไปตั้งวงชื่อวงโกแกงครับ อัลบั้มนี้มีเพลงที่ได้รับความนิยมก็คือเพลงต้องการด่วน
ส่งมาให้ด่วนสำคัญที่สุด ให้ช่วยที
แล้วก็เพลงหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย ใจที่เคยให้กัน
แล้วก็เพลงร้อยคน
ร้อยคนคงมีแค่เพียงสักคน ที่จริงใจ
ด้านหนุ่มเสกครับมีอัลบั้มที่ห้าของเขาครับออกมาในเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ชื่ออัลบั้มว่าใจสะเทือนเพลงที่ได้รับความนิยมชื่อเพลงถอนตัว
ถอนตัวอยากจะถอนตัว ทั้งที่ใจ
โดยที่ก่อนหน้านี้คุณหนุ่มเสกทำ อัลบั้มกับคีตามาตลอดนะครับและก็เป็นนักร้องคนแรกของค่ายคีตาทั้งสี่อัลบั้มกับค่ายคีตาคือชุดอัลบั้มดนตรีออกเดินสิ่งดีๆใจบางๆแล้วก็บ้านสีทะเลมีเพลงประกอบละครที่ได้รับความนิยมมากนะครับประกอบละครเรื่องน้ำซอสทรายชื่อเพลงน้ำซอสทรายขับร้องโดยคุณจำรัสเสวตาพรครับ
วิ่งหารักมาอ่อนใจ
แล้วก็มีละครอีกเรื่องครับทางช่องห้ายามเมื่อลมพัดหวน นำแสดงโดยคุณหมิวลลิตาและก็ การแสดงละครครั้งแรกของคุณเจเจตรินครับ
ได้ที่ลมพัดให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม
ด้านคุณกี้อลิสมันพงษ์เรืองรองมีอัลบั้มชุดที่ห้าของเขานะครับ ชื่อชุดรักเธอเสมอใจกับเพลงที่มีชื่อว่าลงแดง
เหมือนใจโดนเวรที่คืนเปลี่ยนตัวยืนก็เปลี่ยนตัวยืน
ตามด้วยเพลงรักเธอเสมอใจชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้ม
ภาพเวลาแห่งความหลังตรึงอยู่
แล้วก็ยังมีอีกศิลปินอีกหลายท่านเลยนะครับที่ผมไม่ได้เอานำมาลงเช่นคุณสรัญญาออกอัลบั้มจดเธอไว้ในใจคุณแหม่มพัชริดานะครับนำเพลงมา cover ใหม่ร้องใหม่ของวง Outsider อะไรเงี้ยนะครับอย่างเพลงทิ้งครับแล้วก็มีโคโค่แจ๊สออกอัลบั้มมาคิดถึงคาราบาวเป็นอัลบั้มที่สามครับของคุณนลีกระจ่างคันธมาศกับคุณชื่นเริงใจแล้วก็มีวงเรนโบว์ออกอัลบั้มข้ามเวลาชุดที่สามมานะครับเป็นเพลงเก่าที่เอามาร้องใหม่โดยวงเรนโบว์ เดี๋ยวผมจะทำ playlist ไว้ด้านหลังนะครับฟังเต็มๆฟังยาวๆกันจาก playlist ด้านท้ายคลิปครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดไลค์นะครับให้ด้วยครับขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับผม
Please clear.
Like and, and subscribe.